ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha นะครับกับความตื่นเต้นใหม่ล่าสุดที่กำลังฮอตสุดขีดในอินโดนีเซียขณะนี้ นี่คือภาพของการทดสอบหรือขับขี่ฝึกซ้อมแบบ stunt นะครับของรุ่น MT-25 นะครับสปอร์ตเปลือยรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมีการเปิดตัวในอินโดนีเซียอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนครับ การฝึกซ้อมขี่ stunt แบบนี้นะครับเป็นการฝึกซ้อมเพื่อจะทำการเปิดรุ่นใหม่นะครับโดยใช้บริเวณพื้นที่ของโรงงาน Yamaha อินโดนีเซียเป็นที่ฝึกซ้อมดังนั้นนะครับจึงถูกพนักงานจับภาพได้และมีการเผยแพร่ออกมาผ่านทางคลิปของ YouTube ทำให้เรานะครับได้มีการเห็นเจ้า MT-25 ก่อนใครเพื่อน และนี่เป็นอีกภาพหนึ่งครับที่ได้มีการจับเอาไว้อย่างชัดเจนมากมันคือ MT-25 นะครับสปอร์ตเปลือยรุ่นใหม่ที่จะมาขายควบคู่กันกับ YZF R25 ในอินโดนีเซียครับสังเกตดูจะนะครับว่ามันมีไฟหน้าที่แตกต่างรวมถึงฝาครอบถังน้ำมันนะครับที่ไม่เหมือนกันกับ R25 หรือว่า R3 ในเมืองไทยซึ่งต้องถือว่านี่คือดีไซน์ที่แตกต่างนะครับที่หลายคนยังคาดไม่ถึงว่าจะเป็นรุ่นนี้ใช่หรือไม่อย่างไรยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่านี่คือ MT-25 สปอร์ตเปลือยรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมีการเปิดตัวในอินโดนีเซียเร็วๆนี้นะครับคาดว่าภายในเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะครับเราจะได้เห็นเจ้า MT-25 เปิดตัวเป็นทางการสักทีในส่วนของ fairing ท้ายนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับเบาะนั่งต่างๆก็ไม่แตกต่างกันรวมถึงโครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลมพักเท้าหน้าพักเท้าหลังก็ยังคงเหมือนกับ YZF R25 หลายคนนะครับที่สนใจและสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเจ้า MT-03 ที่ผมได้บอกไปล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีการเปิดตัวเช่นกันในเมืองไทยของเรานี่คือภาพทดสอบที่อินโดนีเซียครับถูกจับได้นะครับโดยผู้ใช้มอเตอร์ไซค์บนถนนความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha ในเมืองไทยนั้นนะครับพอจะจับทิศทางได้ชัดเจนว่าจะมีการเปิดตัว MT-03 ในช่วงเวลาไม่เกิน2เดือนจากนี้ไปครับระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ติดตามข่าวกันต่อไปเพราะว่านี่คือรถมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนนั้นเฝ้ารอคอยอย่างมาก มันคือสปอร์ตเปลือยที่จะมาขายควบคู่กันนะครับกับ YZF R25 และ YZF R3 ในเมืองไทยของเราในรหัสของ MT-03 ครับในส่วนของบังโคลนหน้านะครับดิสเบรกหน้าก็ไม่มีอะไรแตกต่างนอกจากฝาครอบหม้อน้ำที่เห็นชัดเจนว่ามีขนาดเล็กกระทัดรัดดูแล้วก็ปราดเปรียวสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง คู่ปรับของเจ้า MT-03 นะครับหรือว่า MT-25 ก็คือ Z300 และ Z250 จากค่ายคาวาซากินั่นเองครับจะเป็นคู่ปรับที่ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับด้วยเครื่องยนต์2สูบเรียงขนาด250 และ 320 ซีซี มีคำถามน่าสนใจครับว่า Yamaha จะเปิดตัวเจ้า MT-25 และ MT-03 ในเมืองไทยพร้อมกัน2รุ่นหรือเปล่าเพราะว่าคาวาซากินั้นนะครับมีทั้ง Z250 และ Z300 จำหน่ายพร้อมๆกันในเมืองไทย ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่า Yamaha นั้นจะใจถึงขนาดไหนกับการเปิดตัว MT-03 และ MT-25 หรือจะเป็นการเปิดตัวเพียงรุ่นเดียวก็คือ MT-03 ในราคาประมาณ 170,000 กว่าบาทครับ และนี่ก็คือภาพของการทดสอบหรือว่าการฝึกขับขี่ stunt นะครับของนักบิดชาวอินโดนีเซีย ในบริเวณโรงงานของ Yamaha ที่นั่นครับเป็นการฝึกซ้อมเพื่อทำการเปิดตัวอีกไม่ช้าไม่นานไปจากนี้ คาดว่านะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้จะมีการเปิดตัวเจ้า MT-25 อย่างแน่นอน มีหลายท่านสอบถามเข้ามาถึงเรื่องของแรงม้าสูงสุดนะครับว่าจะเท่ากันกับ YZF R3 หรือไม่ ยืนยันครับว่าบล็อกเครื่องยนต์นั้นเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วนะครับกำลังเครื่องยนต์แรงม้าสูงสุดนั้นยังคงเท่ากันที่ 42 แรงม้า และความเร็วปลายก็คงจะไม่แตกต่างกันอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่านะครับผู้ขับขี่นั้นจะมีการต้านลมมากกว่า YZF R3 ซึ่งอาจทำให้ความเร็วสูงสุดนั้นลดลงเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับ R3 และนี่ก็คือภาพล่าสุดนะครับของเจ้า MT-03 ในอินโดนีเซีย ที่จะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอนครับในเมืองไทยของเรา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามข่าวให้ดีๆ และในเบรกนี้เวลาหมดลงแล้วติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ